สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง Family tm on Tour นะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนนะครับเพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะลองเดินทางไกลนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับเปลี่ยนยางเราสมมุติจำลองเหตุการณ์ว่า เราเดินทางไปแล้วตอนนี้ยางเกิดรั่วนะครับเพื่อนๆตอนนี้รถยางรั่วก็คือเราก็ให้เราจอดแอบซ้ายนะครับชิดขอบซ้ายแล้วก็เปิดไฟสัญญาณไฟกระพริบนะครับไฟผ่าหมากนะครับที่มันเปิดกระพริบ อ่าเสร็จแล้วคราวนี้ก็ให้เราดึงเบรกมือนะครับเลื่อนตำแหน่งไปยัง park นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้อ่าตอนนี้ผมจำลองเหตุการณ์ว่ายางมันรั่วล้อล้อหลังนะครับเพื่อนๆก็คือ ยางรั่วล้อหลังล้อหลังขวานะครับ เราก็ นะครับ เนี่ยนะครับ เราจำลองว่าล้อนี้รั่วนะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยางแบนแล้วครับเราก็จะทำการใช้อุปกรณ์นะครับอันดับแรกก็ เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ นะครับให้เรา ไปตำแหน่ง park นะครับ นะครับ park เสร็จนะครับแล้วก็ดึงเบรกมือครับเพื่อนๆดึงเบรกมือไว้โอเคครับแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ หาหมอน นะครับข้างทางนี่ครับหนุนล้อหน้าครับเพื่อนๆก้อนหินก็ได้นะครับ ก้อนหินหรืออะไรก็ได้นะครับหนุนทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเนี่ยกัน กันตอนที่เรายกแม่แรงนะครับโอเคคราวนี้เราไปดูอุปกรณ์ประจำรถนะครับอุปกรณ์ประจำรถของ Mitsubishi Triton ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับส่วนใหญ่รถทุกคันก็จะมี ครับก็เนี่ยนะครับก็จะอยู่ด้านเบาะนะครับวิธีก็ดึงตัวนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะดึงตัวนี้อึ๊บโอ้โหโดนกล้องครับ ครับ ก็จะมี มีนะนะครับมีแม่แรงที่เราใช้นะครับแม่แรงนะครับแม่แรงเราก็จะถอดวิธีการถอดก็หมุนตัวนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ หมุนตัวนี้นะครับ หมุนครับถอดน็อต ครับแล้วเราก็ยกแม่แรงออกมาได้แล้วครับ อ่าแม่แรงหนึ่งชิ้นนะครับชิ้นต่อไปที่เราจะใช้ก็เนี่ยนะครับจะมีตัวล็อกอยู่สองตัวก็ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นเฉยๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้อ่ามันจะเป็นตัวขันเอายางอะไหล่ลงนะครับเพื่อนๆครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวบล็อก บล็อกถอดล้อนะครับก็ดึงดึงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดึงขึ้นด้านนี้ก็ดึงขึ้นอ่าออกมาได้แล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่ล้อรถครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เราก็จอดแอบไหลทางนะครับตอนนี้เราก็เอาอุปกรณ์ออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มันจะมี นี่นะครับลูกบล็อกที่ใช้ถอดล้อนะครับเพื่อนๆก็ใช้ด้านนี้ครับที่มันมีเหลี่ยมๆเนี่ยครับใส่เข้าไปครับเพื่อนๆเนี่ยครับใส่เข้าไปอาจจะต้องเป็นแนวตั้งๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะได้ อ่ะอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับดันดันตรงนี้ให้สุดนะครับมันจะขันมันแน่นเราก็จะปีน ใช้แรงอย่างนี้นะครับยืนขึ้นยืนยืนกดกับขอบกระบะครับแล้วก็กดลงครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆอาจจะต้องโยกหน่อยมันแน่นครับ อ่านี่ออกแล้วครับ นะครับให้เพื่อนๆคลายไว้ก่อนอย่าเพิ่งขึ้นแม่แรงนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นแม่แรงล้อมจะหมุนครับเพื่อนๆครับ อ่านะครับมีหกตัวก็ให้เราคลายไปออกให้หมดครับ ระวังรถด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับ เอ๊ะอืม นะครับ โหนขึ้นเลยครับมันจะแน่น อ่า ออกแล้วครับ นี่นะครับ จริงๆถ้าเพื่อนๆพก แอปก็ดีครับมันจะช่วยเทคโมเมนต์โหนแรงได้นะครับแต่นี่เราสมมุติจำลองเหตุการณ์ว่าเราไปไม่มีมีแต่อุปกรณ์ฉุกเฉินที่ติดมากับรถ นะครับตอนนี้ครบ ครบหกตัวแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งคลายออกมานะครับเดี๋ยวล้อมจะล้มนะครับ เราก็จะทำการขึ้นแม่แรงครับเพื่อนๆจุดที่ขึ้นแม่แรงมาดูกันครับ โอเคครับเราจุดที่จะขึ้นเราก็จะขึ้นตรงนี้นะครับตรงสันแหลกตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ ครับแม่แรงเนี่ยก็ให้เรามาดูที่แม่แรงนะครับตัวแม่แรงเขาจะมีตรงนี้เป็นตัวคายนะครับคายไฮดรอลิกนะครับหมุนทวนเข็มมันก็จะ ลดไฮดรอลิกนะครับเวลานั้นก็ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนหมุนขวาล็อกมันไว้ให้มันแน่นนะครับแล้วเราก็ไปทำการขึ้นเลยครับเพื่อนๆส่วน อันนี้เขาก็จะใช้เสียบอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับเสียบเข้าไป มองเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับแล้วก็โยกขึ้นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ โยกขึ้นอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ นะครับแต่ตอนเริ่มต้นนี้เราอาจจะต้องใช้มืออย่างนี้ก่อนจะได้เร็วๆนะครับ นะครับเราก็ขึ้นไปครับ เล็งให้มันตรงนะครับเพื่อนๆอ่ะได้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พอมันตึงๆเราก็เอานี่มาสวมครับเพื่อนๆนะครับ ครับแล้วเราก็ทำการ ทำการงัดแม่แรงขึ้นเลยครับ อ่านะครับเราก็ปั๊มขึ้นไปเรื่อยๆครับ นะครับแม่แรงเขาก็จะขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะดึงล้อสูงขึ้นไปครับ เนี่ยนะครับ อ่าเห็นไหมครับรถก็จะลอยขึ้นแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ยกขึ้นไปครับยกขึ้นไป เนี่ยนะครับ เราก็ยกให้ล้อ ล้อรถที่มันแบนเนี่ยนะครับลอยจากพื้นถนนนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าตอนนี้มันลอยพ้นแล้วครับเพื่อนๆลองมองดูครับ ลองมองดูที่ล้อนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับพ้นแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาถอดล้อครับเพื่อนๆตามมาเลยครับ ครับเพื่อนๆจุดที่เราจะเอายางอะไหล่ลงก็เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตจะมีคำว่าดาวนะครับ ในที่นี้จะมองเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ดาวครับก็ให้เพื่อนๆใช้ไออุปกรณ์ที่เราถอดออกมาเนี่ยครับด้านนี้ครับที่ขันแม่แรงนี่ครับใส่เข้าไปท่านี้นะครับ นะครับใส่เข้าไปครับแล้วก็ไปมองข้างในครับเราก็จะต้องเล็งให้มันตรง ตรงกับจุดมาร์กตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ในกล้องเห็นไหมครับ
เห็นครับ
อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับ
เห็น
ใส่เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับจุดจุดตรงนี้นะครับเราก็ให้แง่งแง่งมันล็อกครับเนี่ยครับพองอกเสร็จล็อกเสร็จนะครับก็ให้เราใช้ เพื่อนๆออกมาดูนี่ครับใช้ บล็อกที่ขันล้อเนี่ยแหละครับเพื่อนๆนี่ครับ บล็อกที่ขันล้อนี่ครับใส่ตรงนี้เข้าไปครับเห็นไหมครับเขาทำไว้อ่าถ่ายออกมามุมไกลๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับใส่เข้าไป อ่าแล้วคราวนี้ก็หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเขาเขียนอยู่ว่าดาวดูลูกศรครับ เห็นไหมครับดาวลูกศรให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็หมุนเลยครับอ่า ครับอ่าผมก็จะหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนี่ครับหมุนอย่างเงี้ยอ่าแล้วเราลองมองดูครับยางอะไหล่ก็จะค่อยๆต่ำลงมาครับ อ่าดูยางอะไหล่ก็ได้ครับ มันก็จะค่อยๆต่ำลงมานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าตอนนี้ลงมาเรื่อยๆแล้วครับ เราก็หมุนไปเรื่อยๆครับยางอะไหล่เขาก็จะถูก หย่อนลงมานะครับ ยางอะไหล่ก็จะถูกหย่อนลงมาครับอ่าอ่าลงมาแล้วครับ เราก็ลงมาอีกเรื่อยๆนะครับเวลาที่เรารถเสียจอดไหลทางเนี่ยเป็นไปได้ก็ไปหักกิ่งมงกิ่งไม้นะครับแล้วก็เอาไปวางหลังรถห่างไปห่างไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆห่างสักระยะสักห้าเมตรก็ได้นะครับเพื่อนๆโอเคตอนนี้ก็ ยางก็หย่อนลงมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอายางอะไหล่ลงครับเพื่อนๆเนี่ยมันค้ำอยู่ครับ นี่ครับอ่าตอนนี้ก็เอา เอาลงได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว อาจจะต้องเอาลงอีกนิดนึงครับเพื่อนๆมันยังไม่สุดดีครับ อ่าลงไปเรื่อยๆเลยครับอ่าตอนนี้สนิทแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะเห็นนี่ครับมาดูตรงนี้ครับมองเข้าไปข้างในครับเห็นไหมครับของเดิมเขาล็อกไว้อยู่อ่าซูมเข้าไปใกล้ๆครับเขาล็อกอยู่นะพอผมหย่อนลงไปอีกเห็นไหมครับมันก็หลุดแล้วแล้วเราก็เอามือเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องหย่อนลงอีกนิดนึงครับ อ่า อ่าหย่อนลงเสร็จครับแล้วเราก็ นี่ครับพลิกพลิกอย่างนี้ครับ นี่ครับเขาจะล็อกเขาจะล็อกไว้อย่างนี้นะครับเราก็ทำการเอียง เอียงมันครับ นี่เอียงมันจะถูกล็อกอยู่ท่านี้นะครับเพื่อนๆพอมันหย่อนลงสุดเสร็จนะครับก็ให้เพื่อนๆเอียง เอียงอย่างนี้ครับแล้วก็จะยกออกได้นะครับเราก็จะเอายางอะไหล่ออกไปเตรียมไว้รอนะครับเพื่อนๆโอเคครับแล้วเราก็จะมาถอดล้อด้านนี้ต่อครับมาดูกันครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาเราก็มาทำการถอดน็อตต่อนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนออกมาเลยครับ ตัวที่หนึ่งถอดออกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเราก็วางไว้นะครับ เราก็จะถอดออกทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆ นะครับ นะครับ ในระหว่างที่เราถอดล้อนะครับก็ มองดูข้างหลังด้วยนะครับเป็นยังไงมั่งรถวิ่งสวนไปสวนมานะครับอย่าลืมเอากิ่งไม้ไปหักวางไว้ หลังรถเรานะครับประมาณสักห้าเมตรก็ได้นะครับเพื่อนๆให้เขาทำให้เขารู้ว่า รถเรามีการเสียจอดอยู่ไหลทางนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะตอนนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับ เราก็หมุนออกไปครับ มันจะดันเกลียวให้มือเอามือเอาหัวเข่าดันไว้นะครับ แล้วก็เขย่าเขย่านะครับหมุน โอเคออกแล้วนะครับเจ้ายางที่แบนที่รั่วนะครับเราก็จะยกขึ้นอย่างนี้ครับเพื่อนๆยกขึ้นนิดนึงอ่าแล้วก็ยกออกมาครับนี่แค่นี้ครับ การเอาออกมาเนี่ยเราก็จะ วางลงนะครับแล้วก็วางไว้ใต้คัสซีครับเพื่อกัน กันระหว่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับผมก็จะ อ่ะ นี่ครับเราก็จะ นี่ครับใส่ไว้อย่างนี้ครับ safety นะครับไว้ใต้รถตรงแนวคัสซีนะครับกันถ้าเผื่อแม่แรงล้มอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็เอายาง ครับผม นี่ ยางอะไหล่ของเรามาครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาใส่กันครับ นะครับเอากระเถิบขึ้นมาใกล้ๆนะครับ ครับ แล้วเราก็ยกมันขึ้นมาครับเพื่อนๆ ระวังเกลียวให้ดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้หัวเข่าช่วยดันนิดนึง อ่าแค่นี้ครับ แล้วก็เอาหัวเข่าดันไว้นะครับระหว่างนั้นเราก็ใส่น็อตเลยครับเพื่อนๆใส่เข้าไปครับเอามือหมุนก่อนนะครับ มือหมุนให้แน่นก่อนครับเขย่า นะครับหัวเข่ากับมือข้างหนึ่งก็เขย่าไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเราก็หมุนเข้าไปครับเพื่อนๆให้มันตึงๆไว้ก่อนนะครับ นะครับตึงเข้าไปครับ นะครับ อีกตัวนึงครับ อ่า นะครับตอนนี้ก็ตึง ครบหกตัวนะครับก็ใช้ประแจบล็อกครับ ขันเลยครับเพื่อนๆ ขันหนืดๆไปครับ ไล่ให้ครบหกตัวนะครับเพื่อนๆ นะครับให้มันหนืดๆก่อนนะครับ อ่า อ่า พอแค่หนืดๆก่อนนะครับเราจะยังไม่ขันแน่น เราจะลงแม่แรงก่อนนะครับเพื่อให้ น้ำหนักรถเนี่ยกดตัวยางไว้นะครับ อ่า แล้วก็ขันแค่หนืดๆผมก็จะลงแม่แรงครับเพื่อนๆ การลงแม่แรงก็เพื่อนๆมาดูครับเดี๋ยว นี่ครับเพื่อนๆเราก็มาลงแม่แรงนะครับจุดที่เราจะลงก็คือตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ เราก็จะใช้เจ้าแง่งตัวนี้นะครับเนี่ยครับใส่เข้าไปครับแล้วก็ หมุน คลายออกครับก็คือทวนเข็มนาฬิกาเห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วดูยางครับยางก็จะค่อยๆหย่อนลงครับ อ่าหย่อนลงเรียบร้อยครับ อ่า เหมือนเหมือนยางอะไหล่ผมลมจะอ่อนด้วยนะครับเนี่ยครับเวลาเดินทางไกลควรจะเช็คลมยางอะไหล่ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับอันนี้เราก็คลายออกเสร็จก็ใช้มือกดครับ นะครับลงเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมเก็บอุปกรณ์ครับ อ่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ปิดคืนนะครับเพื่อนๆหมุนปิดคืนครับอ่าอันนี้หนึ่งชิ้นครับคราวนี้อย่าลืมครับนี่ครับเพื่อนๆเราก็ต้องมาเก็บไอ้นี่ขึ้นคืนครับ ตัวยางอะไหล่ครับ เราก็มาหมุนขึ้นคืนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูข้างใต้ก็ได้ไหมครับชัดๆดีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะครับเราก็ใส่เข้าไปครับ ครับแล้วเราก็หมุนครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้น หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันแกว่งครับ นี่ครับเราก็ขันขึ้นไปให้มันล็อกครับ อ่าให้มันล็อกเรียบร้อยถอดออกครับ ครับแล้วคราวนี้เราก็มาขันล้อให้แน่นครับเพื่อนๆ ครับ เราก็มาขันล้อเลยครับให้มันแน่นครับ ใส่เข้าไปครับ ตัวที่หนึ่งเหมือนเดิมครับขึ้นโหนครับ นี่ครับหนึ่งตัวนะครับ ไล่ไปครับ สองตัว สลับกันนะครับเป็นฟันปลานะครับ สามตัว สี่ตัวนะครับเพื่อนๆ ห้าตัวครับ หกตัวครับเพื่อนๆอ่าเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอายางที่รั่วเนี่ยครับ เอาขึ้นหลังรถครับเพื่อนๆถ้ารถเพื่อนๆเป็นรถกระบะก็เอาใส่หลังรถนะครับเราไม่ต้องไปเอาใส่ไว้ที่ยางอะไหล่ก็ได้แต่ถ้าเป็นพวก รถเจ็ดที่นั่งเนี่ยก็อาจจะต้องเอาไปใส่ไว้ที่แขวนยางอะไหล่เหมือนเดิมก่อนนะครับเพื่อนๆแต่อาจจะแขวนไม่ได้ครับเพื่อนๆโอ้ถ้าอย่างนี้แขวนไม่ได้ครับเพื่อนก็ต้องเอาไว้หลังรถแล้วครับเพื่อนๆแล้วก็วิ่งไปร้านยางที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วเราก็ให้เขาปะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนให้เราคืนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับก็เป็นอัน เสร็จสิ้นจบคลิปนะครับสำหรับการช่วงนี้มันใกล้เทศกาลแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องเดินทาง สงกงสงกรานต์นะครับแล้วอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดบางทีเราเหยียบตะปูเหยียบแก้วอย่างเงี้ยครับยางรั่วกลางทาง เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ประจำรถเพื่อในการเปลี่ยนยางอะไหล่แล้วก็วิ่งไปหาตามร้าน ปะยางนะครับซึ่งจะอยู่ตามปั๊มตามอะไรเงี้ยหรือจะเป็นพวกคอกพิทพวกนี้ก็ได้นะครับ พวกคอกพิทบีควิกพวกนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับก็จบคลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับการ ดี ไอ วาย เปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ในกรณีที่รถเรายางรั่วแล้วไปเสียกลางทางนะครับเพื่อนๆก็ใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินที่เขาให้มาประจำรถ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ